อ้าวครับ
สุดๆเลยครับคุณชาย
ต้องสู่หกยกไล่ให้ครับแบบนี้ ทรงคุณค่าครับกับการโอ้ยเอาอีกแล้วครับท่านโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับ โอ้เรียบร้อยอีกแล้วครับหนังม้วนเก่าครับ โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับนี่ครับดูอาการดีใจของ ช่อฟ้ากับครูตู่แสงเทียนน้อยครับ
ทำได้นะครับเขาทำได้ครับโอ้ด้านของช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ นั่นแหละครับ เด็ดขาดมากครับเผด็จศึก เขี้ยวพยัคฆ์ ในยกที่สามเหมือนเดิมเลยครับจบยกสามและจบมุมนี้ด้วยคุณชาย
อ่ะดูดีๆชัดๆครับโอ้โหกดขวาเต็มๆครับ โอ้โห ขวามาจากไหนดูนะครับ ซ้ายปัดก่อนนะครับแล้วขวาทิ่มเข้าไปครับ แม่พันพยัคฆ์นั้นเตือนน้องแล้วนะครับระวังซ้ายปัดและขวาตกนะครับนี่ครับกดมาจากด้านในครับแทนที่จะกดด้านนอกกดด้านในครับแล้วต่อยเลยครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริง